สถิติที่น่าสนใจอยู่ที่สหรัฐอเมริกาค่ะ เพราะว่ามีจำนวนทั้งผู้ติดเชื้อแล้วก็ผู้เสียชีวิตสูงที่สุดในโลกไปแล้วนะคะ ผู้เสียชีวิตมากกว่า สองหมื่นสองพัน รายเลยทีเดียว
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดดูที่ยุโรปตอนนี้หลาย ๆ ประเทศสถิติก็เริ่มจะคงที่แล้ว ในส่วนของอัตราผู้เสียชีวิตแล้วก็บางประเทศกำลังที่จะผ่อนปรนมาตรการสำหรับประชาชนแล้วด้วยนะไปดูสถานการณ์ที่สหรัฐกันก่อนนะคะ
อืม
ซึ่งได้กลายเป็นประเทศที่มีจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า และผู้เสียชีวิตมากที่สุดในโลกค่ะ ซึ่งผู้เสียชีวิตล่าสุดนะคะก็เกิน สองหมื่นสองพัน รายเข้าไปแล้วทำให้จำนวนผู้เสียชีวิตของสหรัฐแซงหน้าอิตาลีไป
ค่ะ
เพราะว่าอิตาลีตอนแรกก็เป็นประเทศที่มีผู้เสียชีวิตสูงสุดในโลกมาหลายสัปดาห์ติดต่อกันไปแล้วนะคะ
อืม ค่ะ
ในขณะที่ผู้เชี่ยวชาญด้านสาธารณสุขของสหรัฐนะคะ ก็ออกมายอมรับค่ะว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดในช่วงเริ่มแรกของการระบาด ถ้ารัฐบาลสหรัฐนะคะใช้มาตรการที่เข้มกว่านี้ค่ะ
อืม
อาจจะช่วยรักษาชีวิตคนได้มากกว่านี้ค่ะวันนี้นะคะสหรัฐก็มีการยืนยันผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า มากกว่า ห้าแสนหกหมื่น คนไปแล้วค่ะ คิดเป็นร้อยละ สามสิบ ของผู้ติดเชื้อทั้งโลกเลยนะคะ ส่วนยอดผู้เสียชีวิตอยู่ที่ สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสิบห้า ราย แซงหน้าอิตาลีซึ่งมีผู้เสียชีวิตมากที่สุดในโลกไปก่อนหน้านี้ค่ะ ก็เลยทำให้สหรัฐมีอัตราผู้เสียชีวิตเกือบร้อยละ ยี่สิบ ของทั้งโลกดรแอนโทนี ฟาวซีหัวหน้าทีมรับมือโควิด สิบเก้า ของสหรัฐก็มีการให้สัมภาษณ์กับ ซี เอ็น เอ็น นะคะ บอกว่าถ้าเกิดรัฐบาลรับมือกับโควิด สิบเก้า เข้มข้นเร็วกว่านี้ ก็จะสามารถช่วยชีวิตคนได้ค่ะ แล้วก็พูดถึงการใช้มาตรการรักษาระยะห่างทางสังคมนะคะ บอกว่าเขาและผู้เชี่ยวชาญคนอื่นๆ อยากให้ใช้มาตรการนี้ตั้งแต่ต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้วนะคะดรฟาวซี่บอกค่ะว่าเจ้าหน้าที่สาธารณสุขได้แนะนำรัฐบาล
ค่ะ
ด้วยมุมมองทางสาธารณสุขอย่างแท้จริง
ค่ะ
ตั้งแต่ปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้วนะคะ มีการเสนอมาตรการเชิงรุกในการบรรเทาวิกฤตด้วย แต่แน่นอนค่ะ หลาย ๆ ครั้งเวลาที่เราเสนออะไรไปนะคะ จากผู้เชี่ยวชาญ
อืม
ก็บางครั้งก็มีการทำตาม แต่บางครั้งก็ไม่ได้มีการยอมรับปฏิบัติตาม
ค่ะ
ก็เลยทำให้สหรัฐกลายเป็นแบบที่เห็นในตอนนี้ค่ะดรฟาวซี่ก็ยอมรับนะคะว่าจริงๆแล้วมันก็มีอีกหลายปัจจัยแหละ ที่ทำให้สหรัฐมีสถานการณ์เลวร้ายเช่นนี้นะคะ นอกเหนือไปจากการขยับตัวช้าของทางการ ปัจจัยอื่นๆก็อย่างเช่นขนาดของประเทศแล้วก็ความหลากหลายของสังคมด้วยค่ะ
ค่ะ
นอกจากนี้เขายังมองในมุมบวกนะคะว่าในบางพื้นที่ของสหรัฐ ประชาชนอาจจะทยอยกลับมาใช้ชีวิตได้เป็นปกติตั้งแต่เดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ แต่ว่ายังไงก็คงต้องดูความพร้อมแล้วก็ปัจจัยของแต่ละพื้นที่ก่อนด้วยสำหรับดรฟาวซี่นะคะก็ขึ้นชื่อว่าเป็นคนตรงไปตรงมา ที่ผ่านมาก็มีกรณีกับโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐหลายครั้งนะคะทรัมป์เองก็เคยแสดงความหงุดหงิดค่ะ ด้วยการแทรกไม่ให้ดรฟาวซี่ตอบคำถามสื่อเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เรื่องของยาไฮดรอกซีคลอโรควีนนะคะ ซึ่งเป็นยาต้านมาลาเรียที่ทรัมป์เชื่ออย่างหนักแน่นเลยนะคะ ว่าสามารถรักษาโควิด สิบเก้า ได้ค่ะ ขณะที่ประธานาธิบดีทรัมป์ยังไม่ได้ออกมาตมตอบเอ่อตอบโต้หรือว่าโจมตี
ค่ะ
คำสัมภาษณ์ของดรฟาวซี่ในครั้งนี้ แต่มีการรีทวีตนะคะทรัมป์ก็จะชอบใช้ทวิตเตอร์บ่อยๆ
อืม ค่ะ
รีทวีตข้อความของอดีตผู้สมัครสสพรรครีพับลิกันคนหนึ่งที่เขียนว่าถึงเวลาไล่ฟาวซี่ออกแล้วค่ะ ซึ่งก็เป็นการรีทวีตหลังจากที่ดรฟาวซี่ไปให้สัมภาษณ์สัมภาษณ์สื่อเรื่องนี้แหละนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ด้านดรสตีเวนฮานคณะกรรมการอาหารและยาสหรัฐก็บอกค่ะว่ารัฐบาลสหรัฐต้องการผ่อนคลายมาตรการรักษาระยะห่างทางสังคม มีการตั้งเป้าหมายไว้วันที่ หนึ่ง พฤษภาคมนะคะ แต่ว่าการจะตัดสินใจเปลี่ยนแปลงกฎใดๆนั้นก็จะคำนึงถึงความปลอดภัย และสวัสดิภาพของประชาชนอย่างสูงสุดก่อนค่ะ ขณะที่นายแอนดรูคูโอโมผู้ว่าการรัฐนิวยอร์กนะคะก็บอกว่าต้องการให้รัฐนิวยอร์กซึ่งเป็นศูนย์กลางของการระบาดในครั้งนี้กลับมาเปิดเมืองให้ได้โดยเร็วที่สุด แต่ก็ต้องทำอย่างระมัดระวังค่ะ ประสานอย่างใกล้ชิดกับรัฐโดยรอบ แล้วก็ตรวจหาเชื้อมากขึ้น ที่สำคัญเลยนะคะ ต้องได้รับงบประมาณเพิ่มเติมจากรัฐบาลกลางเพิ่มขึ้นค่ะ ที่รัฐนิวยอร์กก็มีผู้ติดเชื้อมากกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน ราย แล้วก็เสียชีวิตเกือบๆจะ หนึ่งหมื่น รายแล้วสูงสุดในสหรัฐเลยนะคะ แต่นายคูโอโมบอกว่าจำนวนผู้เสียชีวิตนั้นคงที่ในอัตราที่สูงอย่างเลวร้าย ในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา มีผู้เสียชีวิตในรัฐถึง เจ็ดร้อยห้าสิบแปด รายค่ะ แล้วก็ตัวเลขผู้เสียชีวิตก็เกิน เจ็ดร้อย รายมาหลายวันติดกันแล้วค่ะ